สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
อี พี ห้าสิบสาม คำศัพท์แปลกๆ ยกตัวอย่างเช่น ปุดซิแลน หมายถึง โง่ดักดาน ง่าวแต้ง่าวว่า หมายถึง ทำไมถึงโง่ขนาดนี้ ไผจะไปลวกยังตั๋ว หมายถึง ใครจะฉลาดเท่าเธอ จ่าเหลีย หมายถึง อวดรู้ อวดลวก หมายถึง อวดฉลาด ฮื้อซ่น หมายถึง ให้ท้าย ข่อยเปิ้นละน้อ หมายถึง อิจฉาเขาละสิ เต็กปูดเต็กแมน หมายถึง พยายามทำจนสุดความสามารถ ละออนตอนแตน หมายถึง เด็กๆทั้งหลาย
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณและสวัสดีเจ้า ปะกันคลิปหน้าเน้อเจ้า